อยู่กับ MetalBridges ครับ ผม Webmaster Not ใน ROV Arena of Valor เซิร์ฟไทย และนี่ก็คือ ห้า เทคนิคการเล่น Rouie สาวโมเอะผู้มากับชุดรัดรูปสุดเซ็กซี่คนนี้ก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เข้ามาต่อจากลาวิว อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง skill มารู้จักกับ skill กันก่อน ถ้าติดตัว Floating Light ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆกับฮีโร่ฝั่งเราครับ จะเป็นการลิงก์กับเพื่อนทำให้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ทั้งตัวเราและก็เพื่อนด้วย ท่าที่หนึ่ง Holy Light กดครั้งแรกจะเป็นการกำหนดพื้นที่สร้างความเสียหายเวทพร้อมติดใบ้ครับ หลังจากนั้นสามารถกดใช้ได้อีกทีครับ จะเป็นการยิงพลังไปผลักศัตรูให้กระเด็น ท่าที่สอง Void Portal จะเป็นการกำหนดพื้นที่เปิดจุดวาร์ปกลับบ้านครับ เมื่อจุดวาร์ปวนจนเต็มวงก็จะส่งคนที่อยู่ในจุดวาร์ปกลับบ้านครับ พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยครับ ถ้า ulti Sacred Ground จะเป็นการกำหนดพื้นที่สร้างวงเวทศักดิ์สิทธิ์โจมตีศัตรูครับ และในขณะที่ท่า ulti กำลังทำงานอยู่เพื่อนเราสามารถกดวาร์ปมาที่วงเวทนี้ได้ทันทีครับ เรื่องที่สอง step การเล่น Rouie เป็นฮีโร่ตำแหน่ง support ครับ ยืนอยู่เดียวๆตัวคนเดียวก็อาจจะไม่เก่งนะ ก็เข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนจะดีกว่าครับ ท่าที่ใช้ประจำก็คือท่าหนึ่งเลย ใช้โจมตีได้ครับ ใช้ขัดจังหวะศัตรูได้ ท่าหนึ่งกดใช้ได้สองครั้ง อ่าตอนนี้มีเพื่อนอยู่สองคนครับ มาลุยเลยพวกเรา พยายามรักษาระยะไว้นะครับ อย่าให้ศัตรูเข้าถึงตัวได้ อ่าเคลียร์ creep ช่วยเคลียร์ creep เร็ว อ่า เรียบร้อย วางท่าหนึ่งก่อกวนไป โอ้ย โดน damage ต้องถอยก่อน เลือดลด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เรามีท่าสอง เปิดวาร์ป พอวงเวทวนครบก็จะวาร์ปกลับบ้านอย่างรวดเร็วพร้อมกับฮิวให้อย่างฉ่ำเลยครับ เล่น support หูตาต้องว่องไวครับ ดู minimap ตลอดนะ ตรงไหนมีเรื่องรีบเข้าสนับสนุน ตรงนี้เพื่อนกำลังโดนลุมครับ วางท่าหนึ่งก่อกวนไปก่อน เปิดวาร์ปเรียกเพื่อน ฝั่งนั้นมีสองครับ ฝั่งเรามีสอง อ่า ฝั่งเรามาเติมนะครับ นี้ก็เท่ากับสามรุมสองจัดการไป เหลืออีกหนึ่งครับ รอ creep เข้าตีป้อม หัวโดน ฝั่งนั้นมาเติมนะครับ สองสอง ฝั่งเรามาเติมเป็นสาม ลุยเลยพวกเรา โอ้โห ไดแรกยิงโคตรแรง เก็บไปอีกหนึ่งครับ มา creep มาแล้ว ฝั่งนั้นยังมากันเรื่อยๆครับ เพนจะไปไหนล่ะ ยิงไป เก็บได้ไหม เรียบร้อย ท่าไม่ดีแล้วครับ เลือดเหลือน้อย เปิดวาร์ปท่าสอง รอ แล้วก็เข้าวงวาร์ป กลับบ้านพร้อมกับเลือดเต็ม Rouie นี่ก็เป็นตัวที่เหมาะมากสำหรับคนที่ skill play ไม่สูงนะครับ แต่อ่านเกมขาด เปิดท่า ulti ไป เรียกเพื่อน ฝั่งนั้นมีสองครับ ฝั่งเรามีสี่ลุมมาเลยพวกเรา ไล่เก็บทีละตัว เรียบร้อย เก็บเรียบ รีบเคลียร์ creep ก็ถือว่าบังคับไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้ หลักๆใช้แค่ท่าหนึ่งโจมตีได้สองครั้ง แล้วก็มีท่าสองใช้ warp ได้ แล้วจังหวะเหมาะๆก็ใช้ ulti เรียกเพื่อนเท่านี้เอง มังกรเป็นของเราเรียบร้อย เลือดลดก็เปิด warp กลับบ้าน เลือดเต็ม แล้วก็ไปลุยต่อได้
Has been destroyed.
เรื่องที่ สาม การออกไอเทมสำหรับ Rouie ในแบบที่ผมเล่นครับ ชิ้นแรกออก Poseidon Emblem ลด cooldown ฟื้นฟู mana เสริมเกราะ เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และยังช่วยเพิ่มอัตราฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเราและก็เพื่อนด้วยครับ เท่านั้นไม่พอถ้ามี creep ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราตายครับ เราและก็เพื่อนก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย และยังจะเพิ่มอัตราความเสียหายและการต้านทานความเสียหายให้กับเพื่อนรอบๆด้วยนะครับ ชิ้นนี้คุ้มมาก ชิ้นที่สองออกรองเท้า Gilded Greaves เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ต้านทานเวท และก็ป้องกันสถานะ ชิ้นที่สามออก The Aegis ลด cooldown เพิ่ม mana สูงสุด เสริมเกราะ และใครที่โจมตีใส่เราก็จะโดนลดความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ชิ้นต่อมาออก Medallion of Troy ลด cooldown ต้านทานเวท เพิ่มพลังชีวิต และยังได้โล่เสริมดูดซับความเสียหายให้ด้วยนะครับ ช่วงท้ายเกมออก Soul Score เพิ่มพลังเวท เพิ่มพลังชีวิต และยังลดอัตราการฟื้นฟูของเป้าหมายที่เราโจมตีนะครับ และยังเสริมเจาะเกราะเวทมาให้ด้วย ถ้าเกมยืดเยื้อออก Forty Revenge เพิ่มพลังเวท เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และถ้าใช้ skill โจมตีเป้าหมายก็จะเป็นการลดความเร็วเคลื่อนที่เป้าหมายด้วยนะครับ เรื่องที่สี่ rune สำหรับ rune ตามที่ระบบแนะนำครับ rune แดงเลเวลสาม Sage เพิ่มพลังเวท rune ม่วงเลเวลสาม Colossus เพิ่มพลังชีวิต rune เขียวเลเวลสาม Herculean เสริมเกราะต้านทานเวท ก็จะเน้นให้ยืนนานยืนทนหน่อยนะครับ และสำหรับพลังแฝงผมก็จะใช้ตามนี้เลยครับ และเพื่อนๆที่เล่น Rouie เก่งครับก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ Rouie ออกของใช้ rune ใช้พลังแฝงแบบไหนจะโหดสุด ช่วยแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างครับจะขอบคุณมากเลย เรื่องที่ห้า ข้อควรระวัง Rouie เป็นฮีโร่ตำแหน่ง support ครับ ถ้ายืนอยู่คนเดียวเนี่ยก็ไม่รู้จะไป support ใครอะนะ ก็พยายามยืนเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ดีกว่าครับ มีเพื่อนหลายๆคนเราช่วย support ทีมก็แข็งแกร่งนะ และเลือดเราก็ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ รับ damage ได้นิดหน่อยนะ หน้าที่รับ damage หลักก็ปล่อยให้แท้งทำงานแล้วกัน อ่า creep มาแล้วครับ แทงเปิดแล้ว ลุยเลยพวกเรา มีอะไรใส่หมด เอาแทงตาย โอ้โหเพื่อนตายรัวๆ งั้นเราก็ไม่รอด เพื่อนตายต้องรีบถอยนะครับ เราคนเดียวทำอะไรไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายครับ ในจังหวะ teamfight มีอะไรใส่หมด ถ้า ulti เปิดไปเลย แทงอยู่ไกลครับ อยู่เลนล่าง ก็สามารถเรียกมาช่วยได้อย่างรวดเร็วนะ อ่ามา มากันครบๆ ตอนนี้เหลือสี่คนลุยเลยพวกเรา เก็บไปสอง เอามาอีกหนึ่ง เพนจะไปไหน ลิเลน่าอีกตัว ไม่รอด ป้อมสุดท้าย เก็บเรียบ ย้อนจะไปไหน วางท่าหนึ่งไปครับ เก็บเรียบ และมี combo อีกอันที่เหมาะจะใช้ในเวลานี้มากครับ เพื่อนเลือดลดตอนอยู่แนวหน้า เราก็สามารถใช้ท่าสองครับ ส่งเพื่อนกลับไปที่บ้าน ฟื้นเลือดให้เต็ม แล้วก็มีท่า ulti ครับ ส่งเพื่อนกลับมาที่แนวหน้าได้อย่างรวดเร็วนะ แต่งานนี้ดูเหมือนรีบตีบ้านให้จบ เลยไม่ยอม warp กัน โอเค เอาชนะไปอย่างสวยงาม เอ็ม วี พี ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ support ที่เล่นสนุกมากครับ เปิด warp หมู่กลับบ้านฮิวเลือดอย่างรวดเร็ว เปิด warp เรียกรวมพลมาที่แนวหน้า ถ้าเปิด warp ได้ถูกที่ถูกเวลาก็พาทีมชนะได้ไม่ยากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ